เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า หัวโขน เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อ หนุ่ม ชายวัย สามสิบ ปี รูปร่างสูงใหญ่ผิวเข้ม เป็นคนพูดเก่ง มีฝีมือเรื่องการเชิดโขน เขาอยู่กับคณะโขนเก่าแก่ชื่อว่า ศิษย์ครูศักดิ์สิทธิ์ เป็นคณะที่เปิดสอนการรำ การเชิด และการเล่นโขนโบราณ สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น มีชื่อเสียงในวงการศิลปวัฒนธรรม หนุ่มได้รับบทเป็นทศกัณฐ์ยักษ์ใหญ่ในรามเกียรติ์ และเขาเล่นได้ดีมาก จนหลายคนเรียกเขาว่า ตัวจริงของทศกัณฐ์ แต่เบื้องหลังความสามารถนั้น ชีวิตจริงของเขากำลังพังพินาศ หนุ่มมีหนี้สินสะสม ทั้งค่ารักษาแม่ที่ป่วย หนี้บัตรเครดิต หนี้เงินกู้นอกระบบ เขาถูกทวงหนี้ทุกวัน โทรศัพท์ดังแต่เช้า เสียงปลายสายเต็มไปด้วยคำด่า เขาคิดว่า ความสามารถก็มี ความขยันก็ไม่ขาด แต่ทำไมยังจมอยู่กับความจน ในห้องเก็บของของคณะ มีตู้กระจกใบหนึ่ง ตั้งอยู่บนฐานไม้สูงพิเศษ คลุมด้วยผ้าขาวบาง ในตู้คือหัวโขนของครูใหญ่ ที่ว่ากันว่า สร้างโดยพระครูผู้มีญาณ ใช้ไม้โพจากวัดเก่า ลงยานฝังตะกรุด ผ่านพิธีไหว้ครูที่โบราณที่สุด ไม่มีใครกล้าแตะมัน นอกจากในพิธีไหว้ครูใหญ่ปีละครั้ง แต่ด้วยหนี้สินที่รุมเร้า หนุ่มจึงมีความคิดที่ไม่ดี และเริ่มมองมันด้วยสายตาเปลี่ยนไป เขาคิดในใจว่า ของเก่าแบบนี้ ถ้าขายให้พวกสะสมของโบราณ คงจะได้เป็นแสนแน่ๆ คืนนั้น หลังทุกคนกลับไปกันหมด หนุ่มแอบไขกุญแจ เข้าไปในห้องเก็บของ เขาถอดผ้าคลุมหัวโขนอย่างระวัง พร้อมกับมือที่สั่น และเหงื่อที่ซึมเต็มหลัง ทันทีที่เขายกหัวโขนขึ้นจากฐาน จู่ๆ ไฟในห้องก็ดับสนิท เหลือเพียงแค่แสงจันทร์ที่ส่องผ่านเข้ามาทางบานเกล็ด ทันใดนั้น ก็เกิดเสียงอะไรบางอย่าง ดังขึ้น คล้ายกับเสียงไม้ลั่น ตามมาด้วยเสียงของคนแก่ กระซิบที่ข้างหู ด้วยน้ำเสียงดุดุว่า หัวโขนนี้ไม่ใช่ของมึง เก็บไว้ที่เดิมซะ พอได้ยินเสียง เขาก็ชะงักเล็กน้อย ก่อนจะหันไปดูรอบๆ แต่ก็ไม่พบใครอยู่เลย เมื่อไม่พบใคร เขาก็รีบเอาหัวโขนใส่กระเป๋าเป้ แล้ววิ่งออกจากคณะไปทันที หลังจากนั้น หนุ่มก็ได้เอาหัวโขนไปขายที่ร้านรับซื้อของโบราณ เมื่อเข้าไปในร้าน เขาก็พบกับชายแก่ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ หนุ่มไม่รอช้า เขาเดินเข้าไป แล้วนำหัวโขนขึ้นมาวาง พอเห็นหัวโขน ชายชราก็มีความสนใจอย่างมาก เขาเสนอเงินให้กับหนุ่ม ในราคาที่สูง จนเขาต้องตอบตกลงอย่างไม่ลังเล เมื่อได้รับเงินมาแล้ว หนุ่มก็ดีใจสุดขีด รู้สึกราวกับชีวิตได้เริ่มใหม่ เขาตัดสินใจที่จะไม่กลับไปที่คณะอีก แต่ในคืนนั้นเอง ในขณะที่เขานอนอยู่ เขาก็ได้ยินเสียง คนกระทืบเท้า ดังมาจากหน้าห้อง พอผ่านไปสักพัก ก็มีเสียงปี่ดังขึ้น ทำเอาหนุ่มต้องขนลุก และเปิดไฟนอนทั้งคืน พอรุ่งเช้าเขาก็ตื่นขึ้นมาตามปกติ และคิดว่า เมื่อคืนเขาคงจะคิดมากไปเอง ในขณะที่นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก็มีสายโทรเข้ามา พอดูที่ชื่อของเบอร์ ก็ปรากฏว่าเป็นหัวหน้าคณะโทรเข้ามา ในตอนแรก หนุ่มคิดว่าจะไม่รับสาย แต่เขาก็ได้มีอีกความคิดหนึ่งเข้ามา ถ้าเกิดไม่รับสาย หัวหน้าคณะต้องสงสัยเขาแน่ๆ ดังนั้น หนุ่มจึงได้กดรับสายไป เมื่อรับสายไป หนุ่มยังไม่ทันได้พูดอะไร ปลายสายก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า เอาอะไรไปก็เอามาคืนซะ ไม่งั้น เขาจะเอาถึงตาย พอปลายสายพูดจบ สายก็ได้ตัดไปทันที พอได้ยินอย่างนั้น หนุ่มก็รู้สึกเครียดอย่างมาก ถึงจะอยากเอาไปคืน แต่เงินที่ได้มาจากการขาย ส่วนใหญ่ก็นำไปจ่ายหนี้หมดแล้ว เมื่อเป็นแบบนั้น เขาจึงไม่มีทางเลือก ทำได้แค่เพียงไม่สนใจ และปล่อยให้ผ่านไป แต่ในคืนต่อมา หนุ่มก็ได้ฝันว่า ตัวเองนั่งอยู่กลางเวทีไม้เก่า ที่รอบข้างมีเพียงความมืดมิด แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกลองดังขึ้นมา แล้วก็มีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้น ร่างนั้นใส่หัวโขนทศกัณฐ์ตัวใหญ่สูงเกือบสามเมตร เดินออกมาจากม่าน ใบหน้าที่ปรากฏบนหัวโขนนั้น เป็นใบหน้าที่โกรธจัด มีมือสิบมือ และมือทั้งสิบก็ถืออาวุธอยู่ครบมือ ร่างนั้นเดินมาใกล้ๆหนุ่ม แล้วก็พูดเสียงต่ำๆว่า กูให้โอกาสมึงแล้ว แต่มึงไม่เอา ถ้างั้นก็จงเอาชีวิตของมึงมา พอพูดจบ ร่างนั้นก็พุ่งเข้ามา แล้วหนุ่มก็สะดุ้งตื่น หายใจหอบถี่ เหงื่อเปียกเสื้อทั้งตัว หลังจากวันนั้น หนุ่มก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆทุกคืน อยู่ดีๆ ประตูก็ล็อกเอง บางครั้งก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเดินลากเท้า เสียงท่องบทโขน เสียงหัวเราะที่ไม่รู้มาจากไหน และสิ่งที่ทำให้เขากลัวจนสติแตกเลยก็คือ เขามักจะเห็นเงา เงาของคนในชุดโขน ยืนมองเขามาจากมุมห้อง บางคืน เขาตื่นขึ้นมา พร้อมกับทำท่ารำ มือขวาแบ มือซ้ายงอเหนือศีรษะ โดยที่เขาไม่รู้ตัว จนพักหลังๆ เขาจะมีอาการหวาดผวา และเริ่มนอนไม่หลับ และในคืนที่เจ็ด หลังจากที่หนุ่มได้ขายหัวโขน เพื่อนบ้านของหนุ่มก็ต้องโทรแจ้งตำรวจ เพราะได้ยินเสียงตีฆ้องดังขึ้นจากห้องของหนุ่ม ในตอนแรก เพื่อนบ้านก็ไปเคาะห้อง เพื่อจะบอกให้ลดเสียง แต่เคาะยังไง หนุ่มก็ไม่ยอมออกมา และเสียงก็ยังดังขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้าย เพื่อนบ้านจึงได้โทรแจ้งตำรวจ และเมื่อตำรวจมาถึง ก็ได้พังประตูเข้าไป แล้วก็ได้พบว่า หนุ่มตายแล้ว เขานอนคว่ำหน้า เลือดออกปาก มือทั้งสองรำในท่าประกอบฉากสุดท้ายของศึกไมยราบ บนโต๊ะ มีหัวโขนทศกัณฐ์ที่หนุ่มได้ขายไปแล้ว ตั้งอยู่ที่กลางโต๊ะ หลังจากที่จัดการเรื่องราวจบ ในเช้าวันรุ่งขึ้น มีชายแก่คนหนึ่ง เดินเข้ามาที่คณะ แล้ววางหัวโขนคืนไว้บนแท่น จากนั้นชายแก่คนนั้นก็หายตัวไป หัวโขนถูกคลุมผ้าขาวอีกครั้ง และไม่มีใครกล้าแตะมันอีก ในทุกคืนจะมีคนในคณะได้ยินเสียงโขนรำ แม้จะไม่มีการซ้อม แม้จะปิดห้องล็อกแล้ว เสียงปี่ เสียงเท้า ก็ยังคงดังอยู่อย่างนั้น ราวกับ ใครบางคนยังรำอยู่ในนั้น ไปตลอดกาล